ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ กฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เล่มที่สี่ โดยทอเลียงพิบูลย์ เรื่องที่สามสิบสอง เข้าพรรษา ก่อนที่จะถึงวันเข้าพรรษาปีนี้ สองพันห้าร้อยหก ข้าพเจ้าตั้งใจว่าจะพยายามใช้เวลาสามเดือนให้ได้ประโยชน์ จะไม่ยอมให้เวลาผ่านไปโดยไม่ได้ทำสิ่งใดให้เป็นคุณประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น เพราะข้าพเจ้าเคยได้ปรับปรุงทางจิตใจในเทศกาลเข้าพรรษามาแล้ว คราวนี้ตั้งใจว่าจะใช้เวลาสามเดือนในฤดูเข้าพรรษา พิจารณาดูตนเองว่ายังมีสิ่งใดบกพร่องอยู่ก็จะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้น ใช้เวลาพิจารณาพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศึกษาในสิ่งที่ดีงามเพื่อนำมาใช้ให้เหมาะสมในชีวิตฆราวาส เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และเพื่อการดำเนินชีวิตต่อไปให้สมกับมิเสียแรงที่ได้เกิดมาในร่มโพร่มไทรของพระพุทธศาสนา อย่างน้อยก็คงได้มีโอกาสใช้เวลาสามเดือนปลดเปลื้องกิเลสที่หนาแน่นให้ค่อยเบาบางลงบ้าง ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ก่อนเข้าพรรษา ข้าพเจ้าได้มีโอกาสพบท่านผู้หนึ่ง เป็นผู้ที่สนใจและติดตามหนังสือของข้าพเจ้าตลอดมา ท่านผู้นั้นถามข้าพเจ้าว่า เข้าพรรษาปีนี้จะปฏิบัติอะไรต่อไปที่เป็นประโยชน์และเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะการงดดื่มเหล้าตลอดเทศกาลเข้าพรรษาปีก่อนๆนั้นได้ผลดีแก่ตัวผมมาก เมื่อพิจารณาดูแล้วก็ได้ผลทันตาเห็น คือไม่ต้องเสียเงินซื้อเหล้าดื่มอย่างน้อยก็สามเดือน ไม่ต้องเมาเปะปะอย่างหัวราน้ำ บางเวลาก็เปียกฝนกลับบ้านเวลาดึกๆ สุขภาพก็ดีขึ้น เพราะกินข้าวเย็นตรงเวลา มีเวลานอนพักผ่อนได้เพียงพอ มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดลูกเมียมากขึ้น และเดี๋ยวนี้เรื่องเหล้าไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว ผมเลิกเด็ดขาด ไม่ว่าเข้าพรรษาหรือออกพรรษาตลอดไป ฉะนั้นผมจึงอยากถามว่า เข้าพรรษาปีนี้คุณจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์แนะนำบ้าง ถ้าจะบอกว่าตลอดสามเดือนให้ถือศีลห้าทำบุญทำทานใส่บาตรฟังเทศน์ฟังธรรม ก็ไม่ต้องพูด เพราะผมปฏิบัติอยู่แล้ว อยากจะทราบว่าคุณจะมีอะไรเป็นพิเศษเท่านั้น ข้าพเจ้าจึงพูดว่า ก่อนอื่นผมรู้สึกยินดีมากที่ทราบว่าคุณเลิกเป็นทาสของน้ำเมาได้ และเห็นประโยชน์ของการเข้าพรรษาว่าเป็นเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์ พอที่จะปรับปรุงจิตใจไปสู่ทางดีได้ ความจริงการอดเหล้าตลอดพรรษานั้นมีมาแต่ครั้งโบราณแล้ว แต่ท่านเหล่านั้นส่วนมากได้แต่หยุดดื่มเหล้าเฉยๆ บางท่านเห็นคนอื่นหยุดตัวก็หยุดบ้าง ไม่ได้ใช้เวลาเข้าพรรษาสามเดือนนั้นพิจารณาดูถึงแก่นโทษเครื่องดองของเมาว่ามีอะไรบ้าง ผมได้ทราบว่าคุณได้หยุดดื่มในระยะเข้าพรรษาสามเดือน คุณได้ใช้เวลาศึกษาพิจารณาดูคุณและโทษของสุรานั้น ว่ามีอะไรดี มีอะไรชั่ว แต่แล้วยังไม่ทันออกพรรษาคุณก็คิดได้ว่าโทษของน้ำเมามากมายเพียงไร และตัดสินใจเลิกดื่มอย่างเด็ดขาด มีคนอีกเป็นจำนวนมากที่ถึงเวลาเข้าพรรษาก็หยุดดื่มเพื่อถวายพระสามเดือน เวลาไม่ดื่มไม่เมาก็ไม่ได้ใช้เวลาอันมีค่าพิจารณาดูคุณและโทษของน้ำเมา กลับคิดเร่งเวลาว่าเมื่อไหร่จะออกพรรษาสักทีนะ ดูมันนานจริงๆ บางท่านยังไม่ทันสามเดือนก็ทนไม่ไหว แหวกพรรษาออกมาดื่มอย่างหัวราน้ำ บางท่านก็อดทนจนถึงวันออกพรรษาได้ พอวันออกพรรษาก็เริ่มดื่มเพื่อให้สมกับความอยากที่อดมาถึงสามเดือน เลยดื่มฉลองเป็นการใหญ่ถึงกับเพื่อนต้องช่วยกันหามกลับบ้าน ส่วนคุณนั้นผมขอชมว่าได้ชนะใจตนเองที่เลิกได้เด็ดขาด นับว่าหาได้ยากควรจะเป็นเยี่ยงอย่างที่ดี เมื่อข้าพเจ้าพูดจบท่านผู้นั้นก็หัวเราะอย่างภูมิใจและพูดว่า แต่ผมต้องขอขอบใจหนังสือชุดทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เมื่ออ่านแล้วทำให้ได้ข้อคิดหลายอย่างที่ควรปฏิบัติ จึงได้เกิดผลนับว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่ง สำหรับเข้าพรรษาปีนี้คุณมีอะไรที่เป็นประโยชน์ทางจิตใจ และเป็นความสุขทางครอบครัวจะแนะนำบ้าง คุณยังไม่ได้บอกผมเลย ข้าพเจ้าจึงพูดว่าขอโทษ ผมเองก็ไม่มีอะไรแนะนำหรอกครับ สำหรับตัวผมเองตั้งใจคิดไว้ว่าในระยะเข้าพรรษาสามเดือนนี้จะฝึกจิต เมื่อมีโทสะจากการยั่วเย้าใดๆก็ดี ผมก็ตั้งมั่นในใจว่าจะไม่โกรธ เราต้องตั้งสติระงับใจไว้ไม่ยอมลืมตัว เรานึกไว้เสมอว่าไม่โกรธไม่ว่ากรณีใดๆก็ดี เราจะไม่โกรธตลอดเข้าพรรษาสามเดือน เราขอทดสอบจิตใจในระยะเข้าพรรษาก่อน เพราะความโกรธซึ่งเกิดจากโทสะจริตนั้นไม่เคยให้คุณแก่ใครเลย มีแต่ให้โทษฝ่ายเดียว เพราะเวลาโกรธคนเราลืมทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ตัวเอง อำนาจของความโกรธนั้นทำลายได้ทุกอย่าง เหมือนคนบ้าขาดสติ แม้แต่ผู้มีพระคุณเพื่อนฝูงที่รักใคร่ เจ้านายหรือผู้ที่เคารพนับถือก็อาจฆ่าได้ เมื่อรู้สึกตัวได้สติหายโกรธทุกอย่างก็สายไป ความโกรธนั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งฆาตกรรม ติดตามด้วยการเป็นศัตรู ความอาฆาต และการประทุษร้าย แม้แต่สามีภรรยาเมื่อโกรธขึ้นมาก็อาจถึงแตกหักหย่าร้างแยกทางกันเดินได้ ความโกรธเป็นศัตรูร้ายกาจที่สุดของมนุษย์ เมื่อความโกรธเกิดขึ้น จิตใจก็เหี้ยมโหด ตกเป็นทาสของความโกรธ ไม่รู้สึกผิดชอบ ความโกรธได้ทำลายอนาคตของบุคคลที่จะรุ่งเรืองต่อไปภายหน้าให้อับเฉา สูญสิ้นความหวังทุกสิ่งทุกอย่าง มีตัวอย่างมากมายทุกยุคทุกสมัยแล้ว และมีไม่น้อยที่ต้องสูญเสียอิสรภาพต้องเข้าไปรับโทษอยู่ในเรือนจำ เนื่องจากเป็นทาสของความโกรธเป็นต้นเหตุ เมื่อพูดถึงต้นเหตุของความโกรธก็มากมายนับไม่หมด ท่านผู้นั้นฟังแล้วก็นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงพูดขึ้นว่า เรื่องโกรธมันเป็นเรื่องใหญ่โตมาก ทุกคนเมื่อรู้โทษของความโกรธแล้วก็รู้สึกเกลียดขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่สามารถหนีพ้นความโกรธไปได้ เพียงแต่ระงับความโกรธได้เพียงสามเดือนในระยะเข้าพรรษา ก็นับว่าเป็นบุญกุศลแล้ว ท่านผู้นั้นพูดแล้วก็แสดงความหนักใจ ข้าพเจ้าพูดขึ้นว่า ถ้าเราเพียงแต่นึกมันก็รู้สึกว่ายากลำบาก แต่ถ้าเราปฏิบัติโดยไม่มีใจท้อถอย มีความอดทน ก็มีช่องทางง่ายเข้า แต่ต้องใช้ความอดทน เสียสละ ให้อภัย จิตใจหนักแน่น สิ่งเหล่านี้ถ้าเราผ่านไปได้ก็คงไม่มีอะไรยากแน่ นี่เป็นแต่เพียงข้อเดียวในจำนวนหลายข้อ โลภะ โทสะ โมหะ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญตัดกิเลสเหล่านี้ได้สิ้น แต่เราเอาแต่เพียงเริ่มระงับโทสะเพียงข้อเดียวก่อนเท่านั้น ถ้าไม่สามารถชนะใจแล้วเราจะทำอะไรที่จะก้าวหน้าต่อไปสู่จุดอื่นๆได้อย่างไร ท่านผู้นั้นนิ่งนึกสักครู่หนึ่ง จึงพูดว่า ดีแน่ ผมเห็นด้วย ผมเชื่อแน่ ถ้าเรามีความอดทนเสียสละ ให้อภัยไม่ท้อถอย คงประสบความสำเร็จบ้างไม่มากก็น้อย ต้องลองดู ถ้าชนะความโกรธได้ก็ตัดความทุกข์ยากออกไปได้มากทีเดียว เท่ากับยกภูเขาทุกข์ออกจากอก โดยเฉพาะตัวผมเองรู้สึกว่าจะได้ประโยชน์มาก เพราะรู้สึกตัวเหมือนกันว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์ เวลาเช้าๆต้องมีเรื่องทำให้อารมณ์เสีย ดุกันทุกวัน คนนั้นทำอย่างนั้นไม่ถูกใจ คนนี้ขี้เกียจตื่นนอน สาย งานไม่ชอบทำ คนโน้นไปไหนชอบถลาย ต้องดุบ่นกันไม่หยุดปาก บางครั้งรู้สึกตัวว่าอารมณ์ฉุนเฉียว ขี้บ่นมากไปจนลืมตัว บางครั้งก็บ่นโดยไม่มีเหตุผล รู้สึกว่าจะติดเป็นนิสัย ตัวเองก็รู้สึกว่าไม่ดีเหมือนกัน ดูเหมือนจะเป็นเวร เพราะเมื่อก่อนเคยว่าคนแก่ขี้บ่น บัดนี้ได้แก่ตัวเองแล้ว เด็กๆที่ถูกบ่นก็คงรำคาญ เหมือนสมัยผมเป็นเด็กถูกคุณย่าคุณยายบ่น เราก็รำคาญเต็มที แต่เราก็ต้องอดทนเพราะท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ เราจึงไม่กล้าพูดต่อหน้า ลับหลังท่านเราก็ระบายกันตามพี่ๆน้องๆ และช่วยกันหาชื่อให้ว่า คุณยายปากปาระ คุณย่าปากมาก ตามภาษาเด็กที่ยังไม่รู้ผิดชอบ บัดนี้มาได้กับตัวเอง แต่ก็ยังไม่เคยคิดที่จะแก้ไขให้ดีขึ้น เมื่อคุณมาแนะขึ้นก็ทำให้คิดได้ เข้าพรรษาปีนี้ ผมจะยึดหลักไว้ในใจว่าจะไม่โกรธ จะไม่เป็นคนขี้บ่น ถ้าเด็กๆผิดถูกก็จะชี้แจงเหตุผล เพราะรู้เหมือนกันว่าการบ่นไม่เคยทำให้คนถูกบ่นดีขึ้นเลย เพราะการบ่นไม่ใช่การสั่งสอน เป็นการระบายอารมณ์ การชี้แจงเหตุผลสั่งสอนเท่านั้นจึงจะทำให้เด็กเข้าใจและดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมมีอารมณ์เสียก็คือ การขับรถในท้องถนนในเวลานี้ คุณก็คงเห็นแล้ว มีถนนหลายสายที่รถติดแทบทุกวัน แต่การติดเพราะรถมากก็เป็นธรรมดา แต่ถ้าเรารักษาระเบียบตามกฎข้อบังคับด้วยกันทุกคน โดยรักษาเส้นทางการเดินซ้ายของตัวไว้ไม่ให้ล้ำไปกินขวา การที่รถติดเป็นระเบียบไม่นานก็คงระบายไปได้สะดวก ที่อารมณ์เสียก็เพราะเราเป็นคนรักษาระเบียบ แต่ยังมีคนที่เห็นแก่ตัวไม่น้อย ที่ชอบแย่งแซงขึ้นหน้า บางครั้งก็ตัดหน้าเพื่อแซงขึ้นระยะใกล้ๆ เป็นเรื่องที่กวนประสาทที่สุด ถ้าเขาต้องการแซงแล้วจะผิดถูกอย่างไรไม่เข้าใจ ขอให้ได้แซงขึ้นหน้าไปให้ถึงก่อนคนอื่น ใครจะว่าอย่างไร ใครจะมาก่อนมาหลัง รถติดจอดคอยนานเท่าใดไม่สำคัญ เขาต้องแซงไปก่อนให้ได้ ทั้งๆที่ถนนสายนั้นไม่ใช่ให้รถเดินทางเดียว ผมเองบางครั้งก็รับว่าผมก็เคยโกรธ เพราะที่ใดไม่มีเจ้าหน้าที่ควบคุมให้ทั่วถึง พวกที่เห็นแก่ตัวก็วิ่งแซงผิดทางไป ที่สุดก็ไปติดอยู่ข้างหน้า จอดผิดทางล้ำขวาจนเต็มถนน เพราะทางซีกซ้ายรถที่เป็นระเบียบก็จอดอยู่แล้วไม่มีทางจะแซงเข้าไป เมื่อรถมาออหน้ากันทั้งสองทาง ซึ่งต่างก็มีคนเห็นแก่ตัวเดินผิดทาง รถจะมาทางขวาก็มาไม่ได้ รถที่จะไปทางซ้ายก็ไปไม่ได้ เพราะไม่มีทางจะเดิน การติดเพราะพวกเห็นแก่ตัวนั้นเป็นสิ่งที่น่าเวียนหัว ติดเพราะผิดทางนี่ต้องเสียเวลามากมายกว่าติดธรรมดามีระเบียบ ต้องรอจนกว่าเจ้าพนักงานจราจรจะมาจัดการ จึงจะผ่านไปได้ หากต่างคนรักษาระเบียบเดินชิดซ้ายตามทางของตนไม่แย่งแซงขึ้นหน้า เมื่อรถติดใครมาก่อนไปก่อน ใครมาทีหลังต่อท้าย ไม่มีใครแย่งขึ้นหน้า มีมารยาทเคารพกฎในการขับรถในท้องถนนหลวง โรคปวดหัวโรคประสาท โรคอารมณ์เสียที่เกิดขึ้นจากท้องถนนหลวง ทั้งผู้ขับขี่และเจ้าพนักงานก็จะเบาบางลง การแนะว่าไม่โกรธในระยะสามเดือนคงจะได้ผลดี ตลอดเข้าพรรษาจะทำใจให้สงบ ผมจะถือหลักนี้ให้มั่นคง ความโกรธคงจะเบาบางลงบ้าง แม้จะไม่หมดเสียทีเดียว ดีกว่าไม่ได้ทำอะไร ปล่อยเวลาเข้าพรรษาซึ่งเป็นวันสำคัญให้ผ่านพ้นไป ความชราก็เพิ่มจำนวนขึ้นอีกพรรษาหนึ่ง ข้าพเจ้าคิดในใจว่าท่านผู้นี้ยังรู้สึกตัวว่าเป็นผู้ที่มีอารมณ์โกรธ ซึ่งมีอยู่ในตัวว่าเป็นของไม่ดี จึงอยากจะปรับปรุงแก้ไขจิตใจใหม่ โดยใช้เวลาเข้าพรรษาสามเดือน ซึ่งท่านผู้นี้ก็เคยชนะใจในการไม่ดื่มน้ำเมามาแล้ว และอยากจะภาวนาให้ท่านชนะโทสะ โดยไม่โกรธภายในระยะเข้าพรรษาสามเดือนนี้ ดังที่ชนะสิ่งอื่นมาแล้ว และคิดว่าหลายท่านคงมีความนึกคิดเช่นกันว่าการชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธนั้น มันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ก็ไม่พ้นความสามารถของกำลังใจที่จะเอาชนะได้ พระอรหันต์ท่านได้ชนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านก็อยู่เหนือความทุกข์ทั้งปวง เหนือความเกิดแก่เจ็บตาย เราไม่สามารถจะชนะทุกอย่าง แต่ขอชนะความโกรธ ด้วยความไม่โกรธอย่างเดียวเท่านั้น แม้จะไม่ชนะอย่างเด็ดขาดก็คงจะเบาบางไม่เป็นคนโกรธง่ายลงบ้าง กลับมาติดตามรับฟังกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โดยทอเลียงพิบูลย์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ